สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> วันอาทิตย์ ที่ 31 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ช่องปิงปองฟาร์มนะครับ จะมาอัปเดตแพะในฟาร์มนะครับ วันนี้ปล่อยมาเวลาช่วงบ่าย ตอนนี้4 โมงตรงนะครับ แพะในฟาร์มเราก็ จะเน้นคอแดงๆหน่อยนะครับ อันนี้ตัดกระถินมาให้กินนะครับ กระถินตอนเช้าครับ พอโดนแดดก็จะ เหี่ยวๆประมาณนี้ครับ แพะของเรา มีสวยบ้างมีไม่สวยบ้างก็ ปนกันไปนะครับ มาดูแพะกินกระถินกันครับ เมื่อวานนะครับมีเวลาไปซื้อแพะ ซื้อมาคู่หนึ่งครับตัวละ 5,000 นะครับตัวริมสุดนะครับตัวละ 5,000 ครับ คอแดงครับ ท้องน่าจะท้องประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ ตัวละ 5,000 คู่กันครับกับตัวนี้ก็ตัวละ 5,000 ครับ 10,000 ครับได้มา2ตัวคอแดงครับ ตัวผู้ของเรานะครับก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับกำลังทับเลยครับ 2-3 วันมานี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แพะกำลังจะครบขวบนะครับประมาณ8 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทรง อาจจะไม่เลือดร้อยแต่ก็ ดูนะครับ ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์กันไปนะครับ บริเวณที่ของเราที่ล้อมแปลงไว้นะครับ ล้อมแปลงไว้นะครับข้างบ้านนะครับ ฝากถึงเกษตรกร พี่ๆน้องๆที่เลี้ยงแพะมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าจะล้อมแปลงแบบผมนะครับล้อมแบบใช้ไม้แบบนี้ ใช้ไม้ไผ่แบบนี้ มันประหยัดก็จริงนะครับแต่ว่า อายุการใช้งานนะครับปีหนึ่งนี่ก็เห็นผลนะครับว่า สภาพไม้ที่เราทำอ่ะมันเริ่มผุแล้วนะครับปีหนึ่งอ่ะ ถ้าจะทำแบบถาวรไปเลยก็น่าจะผมว่า เป็นลวดตะข่ายน่าจะเหมาะที่สุดนะครับ ของผมนี่ ที่เห็นแบบนี้ก็คือแพะออกได้นะครับออกได้เกือบทุกจุดนะครับ นะครับ ช่วงนี้แปลงหญ้าของเราก็จะแห้งๆหน่อยนะครับเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ แล้งครับ วันสุดท้ายของเดือนมกราครับวันนี้ ที่31มกรานะครับ ดูบรรยากาศนะครับ แพะของเรานะครับ ตัวนี้ก็ท้องนะใกล้คลอดแล้ว ตัวนี้ก็ซื้อตอนแรกก็ 5,000 บาทเหมือนกันนะครับตอนมารอคลอดที่เราเนี่ย ก็เลี้ยงกันไปครับ ของผมจะเน้นคอแดงครับพักหลังนี้ก็จะเน้นคอแดงซื้อคอแดงเข้านะครับ เน้นคอแดง ฝากด้วยนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่จะเลี้ยงแพะมือใหม่นะครับรั้วนะครับ รั้วถ้าจะล้อมรั้วแบบได้มาตรฐานแบบยาวเลยก็ เอาเป็นตะข่ายลวดหนามดีกว่าครับ สภาพไม้ครับปีนึงครับ ไม้ไผ่ก็จะผุ มันก็จะดันออกได้ครับ แบบนี้ก็คือห่างนะครับแบบนี้ มีไม้เยอะก็ทำได้นะครับแต่ก็ต้องมิดชิดกว่านี้นะครับ ผมก็จะโยนจากฟากนี้ครับเนี่ยรถประจำตำแหน่งนะครับโยนจากฟากนี้ขับมาแล้วก็โยนข้ามไม้มันกินนะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาสัก 2-3 วันค่อยมาเก็บ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปิงปองฟาร์มของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยว มาพูดมาคุยกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ